สำหรับตำแหน่งที่พี่เพิ่งได้มา
ไม่ใช่จ้า
ครับผม
อ่ะพร้อมยังคะทุกคน
ครับ
อ่ะไปเลยค่ะพี่ค่ะเสนอตัวค่ะลูก
เสนอตัวนะครับ ก็เป็นซิงเกิลใหม่ครับผม เพิ่งปล่อยไปได้ประมาณ สอง วันแล้วครับ เป็นซิงเกิล Comeback ในรอบ หก เดือนครับผม ของ Comeback ในรอบ หก เดือนของ พีพีกฤษฏ์ Entertainment ครับ
ที่มาที่มาของซิงเกิลนี้พี่ทำไมถึงต้องใช้คำว่าเสนอตัว
คือจริงๆ เริ่มเริ่มต้นจากอยากทำเพลงที่มันเร็วขึ้นก่อน อยากทำเพลงที่มันมีจังหวะมากขึ้น เพราะว่าทุกๆคนก็จะเห็นเพลงพีเป็นแนวประมาณ medium มาตลอด ไม่ว่าจะเป็นลังเล Fireboy หรือว่าเพลงช้าอย่างเส้นเรื่องเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับผม หรือว่าแม้กระทั่งตั้งแต่นาดาวมิวสิกอะไรอย่างเงี้ย It's okay not to be alright หรือว่าเป็น I do it how you like it เนี่ย ก็จะเป็นเพลงฟังแบบว่า medium ช้าๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วเลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าสมมุติเราอยากทำเพลงเร็วขึ้นมาเนี่ย มันมันอยากมีเรื่องอะไรที่อยากจะเล่าบ้างอะไรเงี้ยพี่รู้สึกว่า เอ้ย เล่าเรื่องแบบเสนอตัวละกัน เพราะว่า
อืม
เหมือนเวลาแบบเราเจอคนที่เราแบบเราชอบอะไรเงี้ยเราก็คงแบบอยากเสนอตัวไปดูแลเขานิดหน่อย
เออประสบการณ์ยังไงบ้างมันมีประสบการณ์มันต้องมีเรื่องราวประสบการณ์
ไม่เคยมีประสบการณ์เรื่องนี้เลย ไม่เคยบอกว่าแบบชอบใครเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออมีแต่เขามาชอบเหรอ
เขามาชอบบ้างก็มี
อ่า
อ่า
ก็เลยต้องเสนอตัว
ก็เลยต้องเสนอตัวครับผมก็
คุยอะไรกับพี่ไฮายเรื่องเรื่องทำเพลงครับ
เป็นพี่ไฮายครับ พี่ไฮาย Paper Planes ก็พี่ไฮายอาภาพร
พอไม่ได้ทำไม่เกี่ยว
เอวยี่สิบหกอกสามสิบห้าไม่เกี่ยว ก็ได้พี่ไฮาย Paper Planes มาทำให้ครับผมก็ปรึกษาพี่เบลเนี่ยแหละครับว่าเอ้ยถ้าสมมุติเพลงเร็วอย่างเงี้ย beat ประมาณเนี้ยแล้วก็มี reference ที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับคิดว่าใครน่าจะเหมาะกับการที่แบบมาทำสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยพี่พี่เบลก็เลยบอกว่าเอ้ยงั้นเป็นพี่ไฮายดีกว่าไหมเพราะว่าพี่ไฮายอ่ะเขาก็ทำเพลงมาเยอะนะ จริงๆ คือนอกจากเอ่อทรงอย่างแบดอย่างเงี้ยที่จริงแบบงานอื่นๆของพี่ไฮายอะไรเงี้ยก็จะเป็นเพลงที่มีจังหวะ แล้วก็เป็น beat ที่ค่อนข้างมีความ unique เฉพาะตัวครับผมก็เลยรู้สึกว่าเอาพี่ไฮายมาน่าน่าจะเป็นอะไรที่สนุก แล้วก็น่าจะเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับผู้ฟังทุกคนครับ
แล้วตอนคุยกันแบบคลิกคลิกกันเลยไหมคะพี่พีตอนทำงานด้วยกัน
ก็คลิกนะครับ ก็เหมือนเราไปนัดกินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็พยายามทำ mood ให้มันดูแบบเป็นกันเองที่สุดอะไรอย่างเงี้ยละลายพฤติกรรมให้ได้มากที่สุด เราจะได้แบบเข้าใจกันและกัน แล้วพี่ไฮายเขาจะได้แบบว่าแปลในสิ่งที่พี่อยากได้อะไรอย่างเงี้ยลงไปในเพลงนี้ให้ได้มากที่สุด
เล่าเรื่องอะไรให้เขาฟัง story
เสนอตัวเหรอฮะคือจำไม่ค่อยได้มันเป็นเรื่องตอนเด็กๆ แบบมีพิรุธแบบว่าเรื่องตอนเด็กๆช่วงแบบมัธยม puppy love อะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนเราไปเจอแบบคนที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยครับผมเรารู้สึกว่า เอ๊ะเขาก็ชอบเราเหมือนกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราชอบกันละกันอะไรเงี้ยงั้นเราลองมาคุยกันไหมงั้นฉันถ้าเธอไม่เริ่มฉันเสนอตัวก่อนละกันอ่า
โอ้โห
ลง detail ละ
ลง detail เหรอฮะ ก็จะเป็นเป็นเป็นชาวเอเชีย เป็นชาวเอเชียกว้างกว้างกว้าง ผมผมสีเข้ม
เออ
เออ ตามีตาสองข้าง
อ่า
มีหูสองอัน
ต้องร้องเพลงเพราะไหมคะ
เออ ร้องเพลงเพอไหม เขาก็เรียนร้องเพลงเยอะอยู่
อ่าเขาต้องมีซิงเกิลด้วยมา
ซิงเกิลเหรอครับ ซิงเกิลแปลว่าโสดหรือเปล่า
อ่า
เปลี่ยนเรื่องไปเลย
นี่แหละฉีกฉีก
อะไรนะครับ ตอนนี้เขาเป็นศิลปินไหม ศิลปินตัวจริงไม่นับกันที่ยอดวิว
อ่า
กลับไม่ไปกลับไป
เอาไปเรื่อยๆเลย
ก็เป็นเรื่องตอนเด็กๆเป็นเรื่องตอนเด็กๆครับผมแบบว่า แบบดึงเชิงไปดึงเชิงมางั้นอ่ะเราเริ่มเลยละกัน
พอพี่ไฮเขียนมี beat มามีอะไรมานี่พีมีการปรับเปลี่ยนหรือว่าอะไรไหมคุยกับพี่เบล
ก็มีครับ มีมีหลาย draft มากเลยครับผมจริงๆ เสนอตัวจริง ๆ มีเวอร์ชั่นแบบสามถึงสี่เวอร์ชันเลยนะครับผมเราก็พยายามจะเลือกเวอร์ชันที่มันเหมาะกับพีมากที่สุด แล้วก็ตัวเนื้อเพลงอ่ะก็มีหลายเวอร์ชันเหมือนกัน ก็พยายามปรับมาให้มาได้เป็นเวอร์ชันนี้ได้มากที่สุดครับผม
คุยกับพี่เบลยังไงถึง wording มันออกมาเป็นเวอร์ชันนี้
ก็เราพยายามหา wording ที่มันเข้าปากเรามากที่สุดนะครับ บางทีเขาเขียนมาแล้วเขาอาจจะมองแบบนึง เราอาจจะมองอีกแบบนึงอะไรเงี้ย แต่เรารู้สึกว่าเราอยากได้คำที่ที่มันเหมาะกับเรา เพราะว่าเราคือคนที่จะต้องไปไปร้องสิ่งนี้หมายความว่าเราต้องสื่อสาร message นี้อะไรเงี้ยครับผมก็เลยพยายามจะหาคำที่มันเหมาะกับตัวพีมากที่สุด แล้วเวลาพูดออกไปแล้วแบบเราจะได้แบบไม่เขินอะไรอย่างเงี้ยครับ
ชอบท่อนไหนที่สุด
อู้ ก็ชอบเวลาที่เธอทำตาเจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นท่อนฮุกอะไรอย่างเงี้ยครับผม มันปลุกอารมณ์ข้างในยังไงไม่รู้
ปลุกอะไรมันปลุกพลังอะไรในตัวเรา
หวั่นไหวไงหวั่นไหว เจอคนที่เราชอบเราก็หวั่นไหวอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออ
ตอนตอนร้อง
เออ
inner มายังไงตอนร้อง inner มายังไง
ทำไม่เป็นคือแบบต้องให้แบบพี่ๆช่วยบีฟอะไรอย่างเงี้ยเพราะปกติจะแบบเป็นคนแบบชอบสวดมนต์
เออที่ผ่านมาคือ เอ็ม วี ต่างๆของ พีพีคือเขาเรียกว่าไม่ใช่ตัวตนเราเลย
คือก็ครึ่งครึ่งละกันแบบอาจจะแบบไม่ค่อยแบบเป็นตัวตนพีเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า ไม่ขนาดเรื่องแบบการแบบเซ็กซี่ขายอะไรอย่างงี้ไม่มีเนาะ
ไม่เข้าใจ
เออ
ใช่สองสามปีนี้เพิ่งมาเข้าใจคำว่าเซ็กซี่
ว้า
ไม่ได้เป็นสายเซ็กซี่เลย แต่ว่าจะเป็นคนแบบเออมินิมอล
อ่า
เพราะว่าอากาศมันร้อนเราก็เลยรู้สึกว่าแบบ ถ้าเราแต่งตัวแบบอย่างเงี้ยพี่ร้อนมากๆละ
อืม
มินิมอลเหมือนพระเอก เอ็ม วี ครับ
เออเพลง เอ็ม วี นี่ส่วนตัวอีกไหมคะพี่พี
ไม่มีเรื่องส่วนตัวพี่ทุกอย่างเป็นเรื่องงาน
เออ
ตั้งแต่แบบพี่อาเล็กพี่นายทุกอย่างเป็นเรื่องงานหมด
เออ
พี่พี่กลับมาในในในเรื่องของเพลง
พี่มีพิรุธเหรอ
พี่กลับมาในเรื่องของเพลงนี้ท่อนไหนที่ร้องยากที่สุดสำหรับพี่
ก็อาจจะเป็นท่อนแรปมั้งครับ เพราะว่าเหมือนรอบนี้ก็จะเป็นแบบก็ก้ำกึ่งแล้วกันอาจจะไม่ใช่แรปแบบแรปมากอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าด้วย beat ที่มันเร็วขึ้นด้วย แล้วก็เนื้อหาที่มันอยู่ในนั้นด้วยแบบการงับคำต่างๆอะไรเงี้ยพี่ว่าท่อนนี้อาจจะยากที่สุดครับผม
มีหนึ่งคำที่เป็นของกิ้นด้วยใช่ไหม
อะไรนะครับ
มีหนึ่งคำที่เป็นของบิว
ไว้
บ้าจริง
อ่าทำไมเลือกเขามาร้องเพลงนี้
อ่า คือตั้งแต่ได้ยินได้ยิน draft นี้มาแล้วก็รู้สึกว่า พอหลังจากที่มันจะเป็นท่อน high note ใช่ไหมครับผมมันก็จะมีท่อนว่าบ้าจริงอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเป็นบิวกิ้นมาร้องคำนี้ก็น่าจะแบบน่าจะดูแบบเข้าดีด้วยดูน่ารักดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็อยากให้เขาแบบมาเป็นส่วนหนึ่งของงานเราด้วยอะไรเงี้ยเพราะเหมือนงานนี้เราก็ตั้งใจกันมากๆครับผม
ให้เขาร้องคำเดียวเองเหรอพี่พี
อะไรนะฮะ
ร้องคำเดียวเลยทั้งเพลง
ร้องเกินเขาคิดค่าตัวสิพี่
อ๋อ
อะไรนะครับ
จ่ายเท่าไหร่จ่ายจ่ายค่าตัวเขาเท่าไหร่
จ่ายค่าตัวเขาเป็นเอ่อ เป็นกำลังใจแล้วกันเออเป็นกำลังใจให้กันทุกวัน
เอ อ กี่เทคคะบ้าจริงคำเดียว
กี่ take น่าจะประมาณ สองถึงสาม take นะครับผมเหมือนตอนแรกเขาให้เขาอัดบ้าจริงมาแต่ว่าเหมือนเขายังไม่ได้ฟังทั้งเพลงอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะแบบไม่เข้ากับ
อืม
mood ของเพลงจนโอเคเพลงเราเสร็จแล้ว mix เสร็จแล้วอะไรเงี้ยก็ให้เขาไปอัดบ้าจริงอีกรอบเดี๋ยวสิ่งนี้ก็จะอยู่ใน behind the scene ครับผมเดี๋ยวทุกคนก็จะได้เห็นกัน
อ่า
คิดถึงเขาคนแรกเลยหรือเปล่า
อะไรนะครับ
คิดถึงเขาคนแรกหรือเปล่ากับคำนี้
ก็คิดถึงเขาคนแรกทุกวันอยู่แล้ว
อันนี้ตัวตนเราไหมคะ
อะไรนะ
อันนี้เป็นตัวตนเรายัง
เขาบังคับพี่เบลมองอยู่
อ๋อเป็นสคริปต์สคริปต์
เป็นสคริปต์
อ่า
บ้าจริง
ไอ เอ็ม วี อีตันค่ะ
อีตันเหรอครับ ก็เป็นได้น้องอีตันมาเล่นเป็นพระเอก เอ็ม วี ให้ครับก็ได้มีโอกาสร่วมงานกับน้องอีตันหลายๆงานและได้เจออีตันตลอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยถ้าเป็นตัวพีกับน้องอีตันอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นเคมีใหม่ๆดีเพราะทุกคนอาจจะเห็นแบบ เอ่อปกติพี่จะเลือกแบบพระเอก เอ็ม วี ก็จะเป็นคนที่โตกว่า
อืม
อะไรอย่างเงี้ยตัวใหญ่กว่า หรือว่าจริงๆแบบ body อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีความแบบ masculine กว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้รอบนี้ได้อีตันมาก็รู้สึกว่าเอ้ยมันก็เป็น dynamic ที่มันน่าสนใจแล้วก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีครับ
อืม
ถูกใจอีตัน มันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวไงพี่ คือถ้าให้ตอบใน part ส่วนตัวคือพี่ก็คือตอบคำถามไม่ได้ แต่ว่าในในในเนื้องานแล้วกันในเนื้องานอะไรอย่างเงี้ยในเนื้องานเราก็รู้สึกว่าได้อีตันมามันน่าจะเป็น dynamic ที่มันใหม่เนี่ยแหละครับผมแล้วก็อยากอยากลองดูอยากลองอะไรใหม่ๆดูใน เอ็ม วี ใหม่ครั้งนี้ครับผม
แล้วใครเป็นคนเลือกอีตันคะพี่พี
พี่พีเลือก
อ่า
ทีมเลือกทีมเลือก
อ๋อ
ทีมเลือกมาก่อนนะผมแล้วพี่ก็มาเลือกด้วยจริงๆมีหลาย choice มากๆครับก็เราก็จะมีแบบในส่วนของในแบบฮ่องกงในแบบอะไรอย่างนี้มีแบบหลายๆ
เออ
choice มากๆครับแต่ว่าสุดท้ายรู้สึกว่ามันลงตัวสุดแล้วก็น่าจะ น่าจะเข้ากับพีได้มากที่สุดก็น่าจะเป็นน้องอีตันเนี่ยแหละครับ
อืม
คุยคุยกับเขายังไงนะตอนที่แบบไปมาตอนมาถ่ายทำ วี ไอ้ เอ็ม วี
อะไรนะครับ
ตอนมาถ่ายทำ เอ็ม วี คุยกับเขายังไงสื่อสาร
ก็ปกติใน เอ็ม วี หลายๆอันเราก็จะมีการเวิร์กช็อปกันมาก่อนใช่ไหมครับแต่ว่าด้วยรอบนี้ด้วยด้วยคิวของน้องอีตันด้วยด้วยคิวพีเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้ทำให้แบบ เกิดสิ่งนี้ยากอะไรเงี้ยก็เลยมาเจอกันอีกทีหน้างานเลยเราก็พยายามจะจะคุยกับเขาให้ได้มากที่สุดเนี่ยแหละครับผมพยายามแบบละลายพฤติกรรมทำพยายามพยายามทำให้แบบเขาเข้าใจว่าแบบเอ้ยเราแบบ เราเราแบบเรามาทำงานกันนะเรามีความสุขด้วยกันนะเราอยากให้ mood การถ่ายทำหรือว่าบรรยากาศในกองเงี้ยมีความสุขมากกว่าครับ
นักแสดงพีเก่งมากนะดึงเคมีเคใจเขาอ
ก็ไม่รู้ไงมันมันเป็น brief อ่ะพี่หนุ่มเออทำไม่เป็นเหมือนกัน
ใครชวนใครคุยก่อนพี่แล้วมาปุ๊บคือเราชวนคุยเลยมา
ก็ก็ชวนพีก็เป็นคนชวนเขาคุยเนี่ยแหละครับผมก็อยากทำความรู้จักเขาอยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเอ้ยอีตันเป็นยังไงเรียนที่ไหนมาโอเคไหมวันนี้สบายไหมอยากกินอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับผม take care take care อย่างดีครับ อีตันก็จะเป็นคนเงียบๆครับผมเขาจะเป็นคนเงียบๆแล้วเขาก็จะเป็นคนแบบมีแบบโลกส่วนตัวสูงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเราได้คุยได้รู้จักกับเขาอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเออเขาเป็นคนที่น่ารักมากๆ แล้วก็ที่สำคัญคือมันเป็นงานแสดงแรก ๆของอีตันด้วย แล้วอีตันก็คือมีความเป็น professional มากๆครับผมแบบเหมือนหลายๆซีนที่เราเข้าซีนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็มีmagic moment เหมือนกันที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมอยู่ดีอีตันก็มองเราแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ยกตัวอย่างยกตัวอย่าง
ซีนไหนอ่ะ
ที่ magic
อะไรนะครับอย่างอย่างสมมติซีนที่แบบว่า ทุกๆซีนที่เราจะต้องอยู่ใกล้กันอะไรเงี้ยหรือพี่จับปากเขาหรือว่าแบบมีskinship กันอะไรอย่างเงี้ยอีตันก็จะมีแบบการส่งสายตามาที่เรารู้สึกว่า เอ้ย ก็ก็เออเก่งเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่เกรงความเป็นพีพีเลยเหรอ
อะไรนะครับ
เขาไม่เกรงความเป็นพีพี
เขาน่าจะยังไม่รู้จักพีพีด้วยมั้งครับ
เป็นเป็นเป็น เอ็ม วีของเศรษฐีจริงๆป่ะครับ
อะไรนะครับ
เป็นเอ็ม วี ของเศรษฐีจริงๆป่ะ
เศรษฐีนี
เออ
พูดไปเรื่อยอ่ะพี่ มันเป็นแบบมันเป็นเรื่องของการแบบความตั้งใจมากกว่าครับผมอยาก
เออบิวกิ้นก็แซวบอกว่าเนี่ยถ้าไม่ใช่เศรษฐีทำไม่ได้นะ
สื่อ ก็ไม่แพงเท่ารถพอชเขาหรอก คนอะไรอ่ะมีแขนก็มีสองแขนมีรถต้องห้าหกคัน
เออ
งงมาก
อันนี้คือลงทุนหนักสุดเลยไหมพี่พี เอ็มวี
ก็ ถือว่าลงทุนหนักสุดไหมก็ก็ลงทุนเยอะพอสมควรครับผมแต่ว่าจริง
เออ
ๆ สิ่งที่สำคัญมากกว่าคือแบบเหมือนเราตั้งใจทำงานให้มันดีที่สุดมากกว่า เราไม่ได้มองว่าแบบเฮ้ยจะต้องลงทุนเงินเท่านี้เท่านี้เท่านี้ แต่ว่ามันมองตามความ make sense มากกว่าว่าจริง ๆ เอ็ม วี นี้เราอยากได้อะไร แล้วก็ element ต่างๆ เหล่านั้นอ่ะมันมันมันต้องมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย budget มันก็เลยแบบว่าเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าสิ่งที่อยากได้แล้วก็สิ่งที่ที่สำคัญจริง ๆ คือรอยยิ้มของแฟนๆ มากกว่า หลังจากที่ได้ดู เอ็ม วี นี้ครับ
เสื้อผ้าลุคของเราใน เอ็ม วี ก็ทุ่มทุนสร้าง
ครับผมเสื้อผ้าก็ก็ต้องให้เครดิตพี่พี่แนนครับผมพี่แนนนิสก็เป็นสไตลิสต์มาให้ครับ ก็พี่แนนเขาก็เอ่อดูคอนเซปต์ของเพลง ฟังเพลง ดูคอนเซปต์ภาพต่างๆ ที่คุยกับผู้กำกับ Director Net เนี่ยแหละครับผมแล้วเขาก็ตีความเซตต่างๆ ออกมาเป็นเสื้อผ้าอย่างที่ทุกคนได้เห็นกันครับผม
ค่อนข้างใช้ ซี จี เยอะมาก เอ็ม วี ตัวนี้
ใช่ครับก็ก็หลักๆก็เน้นเป็น ซี จี เนี่ยแหละครับผมเพราะว่าเหมือนคอนเซปต์เราคือเราอยากได้เป็นเป็น fallen angel เนาะหมายความว่าเป็นนางฟ้าที่ตกลงมาอย่างเงี้ยครับผมตกลงมาแบบเพื่อมาตามหารักแท้คือเธอ
เออ
เออ
อันนี้สคริปต์หรือคิดเองครับบทตรงนี้
อะไรนะฮะ
อันนี้
ครึ่ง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 
คือคือโอเค
คิดเองบ้างถ่ายไปบ้าง
เออ
จริงบ้างไม่จริงบ้างอะไรเงี้ยครับ
เออโอเค
ได้ได้ทีมไหนมาทำ เอ็ม วี ให้ครับ
ได้ทีมเป็น Director Net ครับผมชื่อพี่ Net ครับก็ได้ได้มาทำเอ่อ เอ็ม วี ตรงนี้ให้ครับผมก็ผลงานอื่นๆของเขาก็ทุกคนก็ได้เห็นกันแบบว่า โฟร์อีฟ อะไรอย่างเงี้ยแบบก็จะมีแบบศิลปิน T-pop หลายๆคนที่ที่ที่ได้พี่เน็ตมาทำครับ
เออใช่เป็นยกระดับ
มันดูอินเตอร์มาก
เออ
ก็ตั้งใจแหละครับ มันคือความตั้งใจมากกว่า เราก็รู้สึกว่าในฐานะศิลปินเราอยากทำงานพัฒนาผลงานตัวเองให้มันดีขึ้นดีขึ้น ให้ได้ไปมาตรฐานที่มันสูงขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆครับ
อืม
คือจริงๆ เอ็ม วี ของ พีพี คือน้องสาวต้องรู้ว่าพระเอกคือใครเนี่ยเสื้อผ้าหน้าผมด้วย อันนี้คือวางลุคว่าเราเป็น
ครับ
fashionista แบบนั้นเลยไหมครับ
ก็ก็ถือว่าทำการบ้านแล้วกันครับผม ก็หลายๆอย่างที่ได้คุยกับสไตลิสต์อะไรเงี้ยแล้วก็ถามเขาแล้วว่า โอเค เราอยากได้ผมสีอะไร เราอยากได้ชุดเนี้ย เราควรจะอยู่ในในควรใส่กับรองเท้าอะไร หรือควรจะทำไง เพราะว่าทุกๆอย่าง element detail ต่างๆเหล่านี้มันก็สำคัญมากครับผม เพราะว่าอย่างบางซีนอย่างเงี้ยเราเราไปเต้นอยู่ในทราย อยู่ในทรายเราควรจะเป็นรองเท้าไง ถ้าเป็นส้นเข็มมันก็อาจจะแบบอ่าลำบากต่อการ movement หรือเปล่าลำบากต่อการเต้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย หรือซีนเททรายจริงๆแล้วมันแบบมันควรจะแบบดูพลิ้วไหวไหมมันควรจะแบบว่าดูมีลมไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามจะเลือก matching เสื้อผ้า match ให้เข้ากับ setting ด้วย matching เสื้อผ้าให้เข้ากับทุกๆอย่างที่อยู่ใน เอ็ม วี ด้วยครับผม
ถ้ามองในเรื่องของแฟชั่นตอนนี้ทุกคนก็มองแบบพีพีเป็นแบบแบบอย่างหลายหลายด้านเลยอย่างเมื่อก่อนอย่างเอ่อไม่นานนี้ก็ไปปารีสมา
ครับผม
ของ Balenciaga คืออันนี้คือเราได้เลือกชุดเองไหมคะถ้าไปที่ของถ้าไปต่างประเทศอะ
ครับ ก็ ครับผมก็หลาย ๆ งานทุก ๆ งานก็จะได้เลือกชุดเองเนี่ยแหละครับ แล้วก็อย่างที่ Balenciaga ล่าสุดที่ Paris Fashion Week อย่างนี้ก็ทุกคนที่เห็นแบบใส่ชุดสีแดงอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นแบบเป็นความบังเอิญเหมือนกัน เพราะว่าจริง ๆ แล้วเราเลือกลุคไปประมาณ สามถึงสี่ ลุคครับผม แล้วก็พอไปถึงวัน fitting ที่นู่นเนี่ย เราก็ได้ได้ได้เจออีกหลาย ๆ ลุคเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วทาง Balenciaga เขาก็เสนอลุคสีแดงมาก็บอกว่าอยากลองดูไหมแบบมันแบบมันอาจจะเข้ากับ you นะอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยก็น่าสนใจน่าลองดีมันคือความท้าทายของเราเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยรู้สึกว่าโอเคจับมา fitting แล้วลองดีกว่า พอลองแล้ว compare กับทุกๆลุคที่เราเลือกมาเรารู้สึกว่าเอออันเนี้ยแหละมันแบบมันใหม่ที่สุดแล้วก็ perfect ที่สุดครับผมเพราะว่าหลายๆลุคที่ทุกคนเห็นก็อาจจะแบบเป็นแนวแบบโทนสีดำหรือว่าแบบอาจจะเป็นสีที่แบบแบบเป็นแบบเอ่อ dark tone หน่อยอะไรอย่างเงี้ยรอบนี้ก็มาเป็นแบบว่าสีเดสีแดงเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะจริงๆคือพอมันจะมีคนพูดกันว่ายาย่าเลือกไม่ค่อยได้ต้องใส่อันที่แบรนด์แบบส่งมานี่แหละ
ยาย่าอยู่นี่ไง
แต่พีพีเลือกได้ไหม
เราเป็นพีพีก่อน
อ๋อเป็นพีพี
เป็นพีพีก่อน
แล้วพีพีเลือกได้ไหมเพราะว่าอย่างแบบลิซ่าเลือกได้จะ match ยังไงก็ได้ไม่ต้องแบบตามแคทวอล์กมาก
พี่ว่าจริงๆมันอยู่ที่ condition มากกว่าครับผมจริงๆถามว่าเลือกได้ทุกๆครั้งไหมก็อาจจะไม่ใช่นะครับหมายความว่าอย่างงานนิตยสารอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งเราก็ไม่สามารถจะ matching look เองได้ เพราะว่ามันก็คือลุคที่ทางทางแบรนด์ต้องการจะ present แล้วก็เป็นลุคที่ทางนิตยสารต้องการจะถ่ายทำด้วยอะไรอย่างงี้มากกว่าครับผมส่วนส่วนตัวพี่เองแล้วก็ที่ที่ประสบการณ์ที่เจอมาอะไรอย่างเงี้ยก็ตัวพี่เองก็สามารถเลือกได้ครับผมก็ก็เลือกได้บางชิ้นละกันว่าโอเคเราอยากได้ชิ้นนี้ชิ้นนี้ชิ้นนี้แต่เขาก็อาจจะมีขอบ้างว่าเอ้ยงั้นช่วยถือกระเป๋าใบนี้ได้ไหมหรือถ้าอยากใส่ลุคเนี้ยเออรองเท้าขอเป็นตัวนี้ได้ไหมอะไรอย่างงี้มากกว่าครับผม ก็มีการคุยกันครับผม ตัวพีกับตัวแบรนด์ก็จะคุยกันตลอดครับผม แล้วก็มีทีมงานที่แบบน่ารักมากๆ จริงๆ ทีมงาน Balenciaga ทุกๆ คนน่ารักกับพีมากครับผม ไม่ว่าจะเป็น Headquarter ฝั่งฝั่ง Paris หรือว่าเป็นฝั่งสิงคโปร์เองก็ตามอะไรเงี้ย ก็จะมีความแบบน่ารัก แล้วเราก็เราสนิทกันเหมือนเป็นพี่เป็นน้องอะไรอย่างงี้มากกว่าครับผมเขาก็จะช่วยเหลือพีในทุกๆด้านครับ
พี่กลับมาอีกทีเรื่องท่าเต้นอีกทีหนึ่ง
ครับ
อ่านี่แหละนี่แหละ
ยั่วยวนว่ะยั่วยวน
โยโย่ แปลว่าอะไรอ่ะพี่หนุ่มเมื่อกี้ฟังไม่ชัด
ยั่วยวน
ยั่วยวนยั่วยวนยั่วยวนครับผม
ยั่วยวน
เอ็ม วี ท่าเต้น ท่าเต้นก็ก็ได้ทีม Harlem Shake เหมือนเดิมครับผมเป็นครูอ้ำครับ ก็ work กับครูอ้ำมาทุกๆงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะพยายาม develop ตัวเองกับครูอ้ำมาทุกๆ ครั้งอะไรอย่างเงี้ยครูอ้ำก็ก็เป็นส่วนสำคัญมากนะครับผมที่ที่แบบเหมือนช่วย develop พีในฐานะศิลปินด้วย เพราะว่าทุกๆ ครั้งอะไรอย่างเงี้ยทุกคนรู้ทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วว่าแบบ ก็อาจจะไม่ค่อยแบบถนัดเรื่อง movement เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งครูอ้ำก็จะช่วย cheer up แล้วก็พยายามหา way ต่างๆ ให้มัน matching choreograph เนี่ยให้มันเข้ากับพีให้ได้มากที่สุด แล้วก็เข้ากับเนื้อเพลงตรงนี้ให้ได้มากที่สุดด้วยครับ
แต่พีพีเต้นแข็งแรงขึ้นนะ
เต้นแข็งแรงขึ้นนะ
เออ นั่นไงพี่เขาเต้นได้นะให้เขาเต้นให้ดูได้เลยท่าเพลงใหม่
มันก็ต้องมีพัฒนากันบ้างเออครับผมก็ก็ฝึกซ้อมหลาย
เออ
ๆ ครั้งเหมือนกันครับ อย่างอย่างบางครั้งที่ทุกคนเห็นแบบว่าเฮ้ยแบบไม่มีตารางงานหรืออะไรเงี้ยเราก็จะเอาเวลาตรงเนี้ยแหละครับไปซ้อมร้องด้วย ไปซ้อมเต้นด้วย แล้วก็พยายามเอ่อไปซ้อมหาแบบหาอะไรใหม่ ๆ ในโชว์ด้วยครับ
อืม
ตอนนี้เริ่มกลายเป็นไวรัลแล้วหลายคนไปเต้นตามเยอะมาก
อ่าเต้นตาม
ดีใจครับดีใจอยากให้ทุกคนไปลองเต้นตาม เพราะว่าทีมเพราะว่าเพลงเนี้ยแบบตั้งใจจริง ๆ ครับผมแล้วก็ทีมงานหลาย ๆ คนก็คือเหนื่อยกันมากทุกคนทำการบ้านกันเยอะมากๆครับผมสำหรับเพลงนี้
เต้นยากไหมพี่พี
อะไรนะครับ
เต้นยากไหม
ไม่ยากนิดๆหน่อยๆแบบมีขยับแบบว่ากรุบกรุบกริบกริบครับผมก็สามารถไปดูกันได้นะครับใน
เออ
Challenge ใน TikTok ก็สามารถไปดูได้แล้วว่าแบบเอ้ยท่าเต้นจะเป็นยังไงนู่นนี่นั่นแล้วเดี๋ยวตัวพี่เองกับทีมงานก็เดี๋ยวจะอัพสอนท่าเต้นเนี่ยลงไปด้วยครับผมก็เร็วๆนี้แหละครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอติดตามกันได้
อ๋อ
หนึ่งหนึ่งคอมเมนต์สำหรับพี่กิ้นที่
หมดเลยครับ
challenge มาได้กับพี่
เออ challenge นี่
อ่า เขาก็เต้นเต้นเป็นงานงาน เพราะว่าอะไรที่แบบเกี่ยวกับพีอ่ะ เขาก็ไม่ได้จะ
มาแล้ว เพลงเศร้าเพลงเศร้ามาแล้วเพลงเศร้าแป๊บแป๊บนึงค่ะน้องน้องกำลังมา
เริ่มค่ะ
ขอน้ำตาหยดฝั่งซ้ายนะลูก ต้อง
ซ้ายต้องซ้ายเท่านั้น
ซ้ายซ้ายด้วย
ต้องตายเท่านั้นต้อง
คือเขาไม่ เขาเขาก็ challenge เนี่ยแหละครับผมเขาก็มาช่วยเต้นน่ารักก็มาช่วยโปรโมทเพลง
เฮ้ยกลับมาแล้วเหรอ หลายอารมณ์มากเลยยังงงไปหมดละ
กลับมาแล้ว กลับมาแล้วกลับมาแล้วเพราะว่าเมื่อกี้แบบอากาศมันเปลี่ยน
เออ เออ
มันแบบส่งผลต่ออารมณ์นิดนึงนะครับ
มีคนมีคนแซวว่าถ้าเกิดพี่กินเต้นได้แสดงท่าเต้นไม่ยากแล้วแหละ
ถ้าพี่กินเต้นได้ทุกคนเต้นได้
เออ
เพราะว่าพี่เบลก็จะเต้นเหมือนกัน
อ่าซึ่งวันนี้ ซึ่งวันนี้พี่พีและพี่เบลจะเต้นโชว์
จะเต้นโชว์รอดูได้เลย
เออ นี่
พี่เบลต้องเต้นเท่านั้น
พี่เบลต้องมาตอนนี้เลย
อย่างน้องแอบิเกลแบบ shot feel เราเหมือนกันค่ะ
น้องบิเกล
เออ
น้องบิเกลบอกว่าทำไมพี่เขาใส่ชุดว่ายน้ำ ก็น่ารักครับผม เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับที่พี่ได้เจอน้องอบิเกลเลย ติดตามมาตั้งนานแบบน้องเขาน่ารักมาก แล้วก็เห็นแบบเห็นแบบน้องเขาตามแบบโซเชียลต่างๆอะไรเงี้ย มาเจอก็รู้สึกว่าเออน้องเขาน่ารักแล้วก็เอ็นดูครับผม
ค่ะ
แต่ว่า แต่ว่าตอนแรกก็จะชวนแบบว่าพี่สายฟ้ากับพายุมาเล่น เอ็ม วี แต่ว่าพี่ชมอาจจะว่า รอ เอ็ม วี หน้ารอ เอ็ม วี หน้าครับ
ช่วงนี้ปล่อยบ่อยเหมือนกันนะป่วยป่วยป่วย
ป่วยป่วย
ป่วย คือจริงๆมี
ป่วยบ่อย
<laughs> ปล่อยบ่อย
ป่วยแบบ
ปล่อยโป๊ะ
งงเลย
ปล่อยโป๊ะ ป่วยบ่อย เป็นที่จริงพี่มีโรคประจำตัวครับผม อย่างที่ทุกคนแบบรู้ๆกัน ทุกๆครั้งที่พี่บิน หรือว่าทุกๆครั้งที่แบบไปทำงานต่างประเทศ อากาศเปลี่ยนบ่อยอะไรอย่างเงี้ย กลับมาทุกครั้งก็จะแบบมีอาการป่วยบ้าง เจ็บคอบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผม เพราะว่าตัวเพลงพี่เป็น เอ่อ เป็นโรคไซนัสอักเสบครับ แล้วก็มันเป็นเรื้อรังมาแบบสักพักนึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผม แล้วก็พอเราพักผ่อนน้อยอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะกลับมาครับ เพราะว่าอย่างทุกๆครั้งที่เราไปทำงานต่างประเทศอะไรเงี้ย คือส่วนตัวเป็นคนนอนหลับยากครับผม อาจจะมีเจ็ตแลกบ้าง แบบเวลามันปรับไม่ตรงบ้างอะไรอย่างเงี้ย แบบไปๆมาๆแวบๆไปๆมาอะไรอย่างเงี้ย มันก็ ก็ ก็มีป่วยบ้างครับผม
แล้วก็
มี เอ่อ มีคุณหมอ <laughs> มีคุณหมอที่โรงพยาบาลต่างๆ
ปกติอาการหนักสุดประมาณไหนพี่พีเวลาเวลาอาการมันกำเริบอะลูก
ครับผม อาการมันกำเริบเหรอครับ มันก็จะเพลียๆครับผม มันก็จะมึนๆอะไรอย่างเงี้ย เหมือนคนแบบป่วยปวดหัวอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็บางครั้งก็มีแบบหนักๆเลยก็อาจจะมีไข้อะไรอย่างเงี้ย เสียงแห้งคอแห้งบ้างอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าน้ำมูกมันก็จะไหลลงคอตลอดเวลาครับผม ก็จะมีการระคายคอครับ
เออมันมัน
ก็เป็นครับ เป็น เป็น เป็นปัญหาหลายๆครั้งเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็รู้สึกว่าทุกๆครั้งที่ ที่เราได้มีโอกาสเดินทางไปเจอแฟนๆที่ต่างประเทศหรือไป music festival อะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นโอกาสที่ดีสำหรับพีด้วย แล้วก็ทุกๆครั้งเราก็อยากจะไปเจอ ไปเจอแฟนๆทุกคนเนี่ยแหละครับ ผมอยากจะไปให้ความสุขกับเขามากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็พยายามเตรียมตัวเองให้ดีที่สุด วิตามินก็คือกินวันละประมาณเออเป็นสิบ สิบเม็ดครับผม เพราะว่าอยากแบบโดบให้ตัวเองแบบว่าเออแบบ boost immune system ให้มันแบบว่าดี ให้สุขภาพมันแข็งแรงครับผม
ครั้งแบบพีพีก็แบบสปิริตขึ้นเวทีทุกครั้งเลย
ครับ ก็เรารู้สึกว่าจริงๆแล้วคือเราเราถามว่าเราป่วยเราก็ป่วยแหละครับผม แต่แฟนๆที่มารอเรามากกว่า บางคนมาตั้งแต่แบบโอ้โห อย่างล่าสุดที่ที่ไปที่มาเก๊าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ บนเวทีเนี่ยฝนตก outdoor ด้วย อากาศก็หนาวด้วย เราอ่ะขึ้นไปบนเวทีเราอยู่ตรงนั้นสองชั่วโมง แต่แฟนๆที่อยู่ตรงนั้นมากกว่า ที่เขามารอเราตั้งแต่ก่อนหน้าที่งานจะเริ่ม ก่อนเขาเตรียมตัวกันมาก่อนหน้านี้นู่นนี่นั่น คือเขาอยู่มานานมาก แล้วเราอยู่บนเวทีเราอาจจะไม่ได้โดนฝนเยอะ ฝนอาจจะสาดมาบ้าง แต่แฟนๆที่อยู่ข้างล่างอ่ะ ที่เขาแบบใส่ชุดกันฝน แล้วเขาก็ยังมีความสุขร่วมจอยกับเรา เรารู้สึกว่าเออตรงนี้มากกว่าที่เรารู้สึกว่ามันมันมีคุณค่ากับเรามาก แล้วเราก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรเลยที่เราจะป่วย เพราะว่าเราพร้อมที่ที่จะส่งความสุขแล้วก็ให้ความสุขกับทุกๆคนตรงหน้าเรามากกว่า
แต่เขาค่อนข้างจะเป็นห่วงพีมากเลยนะอยากให้พีได้พักผ่อนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยดูแลตัวเองเยอะ
โอเคได้
งดรับงานเลย
เดือนหน้าไม่รับงาน
อ่า
พักผ่อนล้วนไปทะเล
เออ
แก้ผ้ารัวๆ
<laughs> หนูถามทีมยังลูก
อะไรนะฮะ
ถามทีมยังลูก
ทีมหยิกหลังอยู่อ๋อ ประกบหยิกหลังครับผม ก็เดี๋ยวหาเวลาพักผ่อนเนี่ยแหละครับ ช่วงนี้ตะลุยงานกันไปก่อน แล้วก็
เออ
เอ่อถ้าเดี๋ยวมีเวลาว่างก็ก็เดี๋ยวจะไปพักผ่อนแน่นอน
เออ ปีนี้ก็มีแต่เพลงใช่ไหมพี่พี มีอะไรอีกไหมคะโปรเจกต์เรา
ก็มีนอกจากเพลงก็มี
เออ
ก็ก็จะมีโปรเจกต์แบบว่าต่างๆที่พูดไม่ได้
อ่า <laughs>
ต่างๆที่พูดไม่ได้ครับผม
แต่ต้องมีโปรเจกต์ใหญ่ โปรเจกต์
จะเป็นโปรเจกต์ใหญ่ครับผมทั้งทั้งเป็นโปรเจกต์ เอ่อจะพูดยังไงดีอะ คือจะพูดยังไงให้ไม่โป๊อะไรอย่างเงี้ย
การแสดง
มีทั้งคอนเสิร์ตและการแสดงแล้วกัน
อ่า
แค่นี้กับใครอะไรยังไงก็รอติดตามครับผม ใกล้ๆแล้วใกล้ๆแล้ว ภายในแบบช่วงๆแบบ
เย็นนี้
เย็น
ใกล้ไป
สามสิบวิ
<laughs>
ก็ในช่วงวีเออไม่ใช่ week นี้ประมาณแบบเดือนนี้แหละครับผมเดือนนี้เดือนหน้าอะไรอะสองสามเดือนนี้ทุกคนก็จะน่าจะน่าจะได้รู้แล้วครับว่าเป็นโปรเจกต์อะไร
อ่า เออ
กับใครอะไรยังไงครับ
รอเขาประกาศเนาะ
ใช่ครับ เป็นเอ่อการทัวร์เป็น global ครับผม เป็น world tour
โอทัวร์เลยเหรอ
ทั้งหมด สี่ร้อย กว่ารอบ
หรอไปประเทศไหนบ้างคะ
ทุกๆประเทศและทุกเกาะบนโลกใบนี้
นี่เออ
ประเทศสมมุตินะเชียงใหม่
แต่แต่พี่อย่างพี่กิ้นก็บอกว่าเออเขาดีใจที่ช่วงนี้พีแบบได้ทำงานเป็นตัวเองมากขึ้นมีความสุขในการทำงานมากขึ้นกว่าแต่ก่อน
ครับ
อืม
ก็ก็ก็ช่วงนี้ก็หันมาโฟกัสงานเพลงตรงนี้เยอะขึ้นมั้งครับ หมายความว่าก่อนหน้านี้เราเราก็ทำหลาย ๆ อย่างรัวๆมาด้วย ไม่ว่าจะเป็น Asia fan meeting ด้วย เรามี music festival ด้วย พอเราได้จบ end up period นั้นไปแล้วเนี่ย เราก็กลับมาโฟกัสงานเพลงเราอะไรเงี้ย ก็ได้ลงมาโฟกัสกับมันมากขึ้น ได้ลงมา detail กับมันมากขึ้นครับผมว่าแบบเอ้ยจริง ๆ แล้วแบบเราเรามีประสบการณ์มาแล้วว่าโอเค เราควรจะพัฒนา develop ตัวเองยังไง เราควรจะไปข้างหน้ายังไง ในทิศทางไหนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยได้ได้ได้ทำงานตรงนี้มากขึ้น ได้กลับมาโฟกัสกับสิ่งนี้มากขึ้นครับผม
ความเป็นตัวเองมากขึ้นในการความสุขในการทำงานมันเพิ่มขึ้น
ก็เพิ่มขึ้นนะครับ ทุกๆ ครั้งอย่างงานงาน เอ็ม วี ล่าสุดอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออมันเป็นแบบมันมันเป็น motivation ให้พี่เหมือนกันนะครับผมก่อนหน้านี้อาจจะมีแบบว่าเฮ้ยเราเราอาจจะไปเจอกันตามงานอีเวนต์อาจจะเป็นงานเดิมๆที่แบบได้เจอทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยพอเราได้ทำอะไรใหม่ ๆ ได้ลองสำรวจตัวเองได้ลองแบบพัฒนาแบบได้ลองทดลองอะไรใหม่ ๆ กับตัวเองอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออมันเป็นอะไรที่สนุกดี แล้วก็ได้เพิ่มอะไรต่างๆ ในความเป็นตัวเองลงไปในงานมากขึ้นด้วยครับ
อืม
อย่างพี่พีทำงานหลากหลายทั้งแบบการแสดงแฟชั่นหรืออย่างพี่พีแบบลองนิยามตัวเองว่าเป็นอะไรยังไงบ้างในสำหรับ
เป็นดาวมหาลัย
อ่ะ เออ คนเป็นดาวเนาะ
เป็นดาวมหาลัย
เออ
ดาวมหาลัย
เป็น part กิจกรรม
เออ
เป็นฝ่าย support เพื่อนๆ
ฝ่ายสันทนาการทำได้หมด
ทำได้หมด
อืม
ใครจ้างอะไรก็ทำครับผม มีอะไรอยากทำอีกไหมล่ะครับ เอ่อพี่ว่าหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ มีมีอะไรหลาย ๆ อย่างให้น่าให้น่า explore เยอะมาก ๆ เลย แล้วก็อย่าง part การแสดงอะไรเงี้ย ก็เป็นอะไรที่พี่ก็ยังอยากทำอยู่ครับผม ก็ห่างหายกันมาแบบว่าสักพักใหญ่ ๆ แล้วครับ ก็เดี๋ยวมีอะไรน่าตื่นเต้นน่าตื่นเต้นให้ทุกคนติดตามกันครับผม
เดี๋ยวรู้เองเมื่อบอกเนาะ
เดี๋ยวรู้เองเมื่อบอกอยากบอกก็บอก
อืม
ไม่อยากบอกก็ไม่บอก
เออ
อะไรนะครับ คู่กับใครอ่ะ
นี่ล่ะ เออ
อีตัน ไม่อยากเล่นซีรีส์คู่อยากเล่นเป็นซีรีส์คี่
แล้วเขาเราสามคนเหรอ
สามคนไงเป็นแนวใหม่
อ๋อ
อาจจะเป็นแนวใหม่
แล้วใครอีกคนน่ะจะเอาใครอีกคนมาเติม
อะไรนะครับ พี่ณเดชน์
อ๋อ
ก็จะเป็นพี่ณเดชน์ยาย่าพีพี
เออ
ไม่อ่ะซีรีส์คู่อีกรอบละ เป็นสองคู่อ่ะ
เออ
ครับผม
อ่ะฝาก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 
ครับก็
ฝากเพลงพี่พี
ฝากเพลงแล้วกันนะครับ ผมเป็นซิงเกิลใหม่นะครับ เสนอตัวก็ปล่อย เอ็ม วี กันไปแล้วนะครับผมไปดูกันได้ที่ YouTube Channel นะครับ พี พี กฤษฏ์ Entertainment นะครับผมไปเต้นตามได้ที่เอ่อไปเต้น Challenge นี้ได้ใน TikTok นะครับผมและเพลงนี้ก็สามารถฟังได้แล้วที่ Streaming ทุกช่องทางเลยนะครับ ยังไงฝากด้วยจริงๆนะครับสำหรับซิงเกิลนี้ครับเสนอตัวครับ
เออ
ที่สักท่อนที่สักท่อนสักท่อนที่เสนอตัว
เอาท่อนที่เราชอบเลย
แบบนิดเดียวนะฮะ
อย่านะ
เอานิดเดียวเลยใช่ไหมฮะ
อย่านะ เอาเต็มเต็มหน่อย
โอเค
น่าเห็นไหมล่ะ นี่ล่ะ
อ่าท่อนฮุกท่อนฮุก
เอาทั้งท่อนหนึ่งให้มันแบบเออ ได้คุ้นหูหน่อย
ได้ครับก็เป็นอู้ก็ชอบเวลาที่เธอทำตาเจ้าชู้มันปลุกอารมณ์ข้างในยังไงไม่รู้ Oh baby you're so fine I wanna make you mine ถ้าเธอยังไม่มีใคร ฉันขอเสนอตัว
พีพีกฤษฏ์ค่ะ
ฝากด้วยครับ ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณครับ